รายการที่ 319 วิ่ง 100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 สุภกรสินทรัพย์ เขต 9 สงขลา ช่องวิ่งที่ 2 วรพงษ์บุญมานะ เขต 1 อ่างทอง ช่องวิ่งที่ 3 พงศกรจิตตรง เขต 8 นครศรีธรรมราช ช่องวิ่งที่ 4 ภูริพลบุญสอน เขต 2 สมุทรปราการ ช่องวิ่งที่ 5 ธีรยุทธ์สังกูล เขต 7 สุพรรณบุรี ช่องวิ่งที่ 6 วัชรพลผันทอง เขต 6 นครสวรรค์ ช่องวิ่งที่ 7 ธนวัฒน์รองชูเพ็ง เขต 1 นนทบุรี ช่องวิ่งที่ 8 กิติเทพอินตกูล เขต 5 แพร่